ยายมลจะตำอีหยังนั่นน่ะคือเป็นแต่
ตำแจ่วปลาร้าค่ะนี่
ป๊าดคือเป็น
หอมกระเทียมพริกมะม่วงมะเขือเทศค่ะแล้วยายมนตำโขกเสร็จเรียบร้อยคั่วให้หอมยายมนจะใส่ตอนปลาร้าไปนะคะใครไม่กินดิบก็เลื่อนผ่านนะคะวันนี้ทำปลาร้าดิบค่ะ
โอ้
นี่นะคะ หอมค่ะพริกก็คั่วหอมกระเทียมใบมะกรูดค่ะคั่วทุกอย่างคั่วให้สุกแล้วก็มาตำมาโขกนะคะ แล้วยายมนก็ใส่มะม่วงเปรี้ยวแล้วก็ใส่ เนี่ยค่ะแค่นี้ค่ะใส่ผงชูรสไหมยายแดง
จ้า
ใส่ผงชูรสหน่อยนะคะใส่ผงชูรสอย่างเดียวค่ะชูรสค่ะไม่ใส่ซะไม่ได้ค่ะ
จ้า บ่ได้ดอกจ้ะมันบ่แซ่บ
โอเคค่ะใส่นี่ตามตามยัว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 
อืม
อืมนี่ค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเบิ้ง้
โอ ยน้ำลายแตกน้ำลายแตกซีมแหม่ซีมแหม่ยายมล
โอ้ยบอบอบอนี่
โอ
ตักใส่ถ้วย
้
เบ๊ะเอ้นี่
ปาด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 
นี่นะคะหน้าตาน่ารับทานค่ะ
ปาดโธ่
นี่ค่ะ นี่นี่
โอ้น้ำลายแตกบ่ซีมเลย
นี่มาเบิ้งไง โคกประเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยละเบิ้ง
ป๊าดคือเฮ็ดหลวงเฮ็ดหลายแท้
ทำไปฝากเพื่อนเพื่อนชอบกินปลาร้า
ติ โอ้
<laughs> นี่ค่ะ
<laughs> โอ้
โอเคนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายมนไปกินข้าวก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะแจ่วปลาร้า
โอ้น้ำลายแตก
ปลาร้าดิบค่ะ
เออส่ำนี้ก่อนยายแดงไปกินก่อน
<laughs>